สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับเกม Roblox อีกแล้วนะ วันนี้นะคะเราอยู่ใน map MeepCity อีกแล้วนะ วันนี้นะคะเราจะพาไปแต่งบ้านกันค่ะ ซึ่งเราซื้อบ้านมาใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย นี่แหละค่ะบ้านเรา ใหญ่ไหม <laughs> เราล้อเล่นค่ะ บ้านเราอยู่ตรงนี้ ที่บอกว่าเปลี่ยนใหม่นะคะ คือสภาพบ้านนะ ตอนแรกนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มีแบบข้างหน้านะคะ แล้วก็เข้าไปในบ้านกันเลยค่ะ เฮ้ย อ๋อใช่ใช่นี่บ้านเราเอง ตอนแรกนะคะ เราจะมีแค่ไม่กี่ห้องใช่ไหม พอเข้ามาแล้วมันจะมีหลายห้องมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งบ้านกันเลยนะคะ เอาตรงห้องนี้ก่อน เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ว้าว อ๋อ อุ๊ย เรามีเตียงเด็กน้อย3อันนะคะ ครั้งที่แล้วนะ ตอนนั้นนะคะที่เรายังไม่ได้แคสนะ คือเราอะซื้อเด็กนะ เอ้ยไม่ได้ซื้อเด็กสิ ซื้อเตียงนะคะมานะ เราว่าจะเอาวันนี้นะคะ เอาอันนี้นะคะ เฮ้ยไม่ใช่สิ นี่มันห้องนั่งเล่นเนาะ เราควรที่จะเอาโซฟาใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ ว้าว นี่มันพื้นนี่นะ นั่นเราเอาอันนี้กันแล้วกันห้องนั่งเล่นนะ เดี๋ยวนะ โซฟาเราว่าเราทิ้งไว้ในนี้นะ เอะอยู่ไหนล่ะ อ๋อ นี่ไงอันเล็ก เดี๋ยวนะ เย้ เอากระจกมาทำไม นี่นะคะ อ๋อ โอเค ไม่ใช่นะ โอเค เก็บก็เก็บ แล้วเราไปตกแต่งห้องน้ำกันก่อนดีกว่าเว้ย ห้องน้ำอยู่ตรง เดี๋ยวนะ <coughs> นั่นห้องน้ำนะคะ เราเอาไว้ในไหนดี เอาไว้ตรงนี้กันแล้วกัน มันแคบมาก เริ่ม ว้าว ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำเราจะใช้เป็นอะไรดีคะเนี่ย ใช้นี่ไหม อันนี้ เอาอันนี้กันแล้วกัน เอานี้ โอเค เอาอันนี้ก็ได้ แต่ประตูไม่มีอ่ะ <laughs> นี่นะคะ เอาไว้แบบนี้เลย อ้าว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสิ ออกมานี่ก่อน เอาประมาณอยู่ตรงนี้ก็สูงไปเนาะ ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็โถส้วม เอ๊ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะวางไว้ตรงนี้นะ และก็ที่วางผ้าขนหนูที่แขวนนั่นเองค่ะ เอ เอาไว้ตรงนี้เหรอ ผิดด้าน โอเค นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้ซื้อของที่เราจะอ่างน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปตกแต่ง ห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเราจะเอาไว้เก็บ เอาไว้วางเตียงเด็กๆนะคะ ที่เขาจะนอนนะ ตัวนี้นะคะเป็นสีอะไร สีฟ้าเนาะ เอาอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน อันที่สอง แล้วอันที่สามอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่นี่ Oh my god เช้าแล้ว เดี๋ยวนะ เราแต่งยันเช้าเลยเหรอเนี่ย แล้วอ๋อนี่นี่ แล้วทำไมเรามองไม่เห็นเลยเนี่ย เดี๋ยวเก็บไปก่อนสิ แล้ววิทยุมาอยู่อะไรตรงนี้แล้ว โอเค เดี๋ยวนะ สีฟ้ามันใกล้กับสีชมพู แต่สีฟ้าเหยียบลงมา โอเค ประมาณนี้ก็ได้ วางรูปก่อนนะคะ จึ๊บ ก็ เดี๋ยวเราจะออกไปตรงห้องเรานะคะ โอเค เดี๋ยวนะ เอาที่นอนออกก่อนนะคะ เอาที่นอนออกตรงไหนดีอะ แล้วที่นอนมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่ะ นี่ไง เอาเป็นแนวเฉียงกันแล้วกันนะคะ อ้าว โอเค ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เตียงสำหรับแขกนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ เราจะเอาอันนี้นะคะ เป็นแนวตรงดี เอาแนวตรงกันแล้วกันนะคะ โอเค เอ๊ะ เราจะตั้งตรงมุมนี้ดีละคะ โอเค ตั้งตรงมุมนี้กันแล้วกันนะคะ วางเลย ที่นอนของมีฟนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ มีคนเข้ามาบ้านเราด้วยเหรอเนี่ย โว้ย ช่างเขาเถอะค่ะ เอาพื้นผนัง อันนี้ เย้ สวยงามค่ะ <coughs> แล้วก็โปสเตอร์นะคะ เป็นรูปภาพ แล้วก็คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวสิ อะเด นี่ค่ะ วางเลย เดี๋ยววางไว้ประมาณนี้นะคะ ขึ้นไปไหนกันแล้วกัน แล้วเราวางถูกที่หรือเปล่า โอเค ถูกค่ะ แล้วก็วางเก้าอี้กันเลยค่ะ เก้าอี้จ๋า วางเลย ก็ขยับมานิดๆหน่อยๆ ก็วางค่ะ ประมาณนี้เอาไหมอ่ะหรอมันไกลไป ลองนั่งดูนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ ต่อไปไปห้องนั่งเล่นค่ะ เดี๋ยวนะ ลุกขึ้นสิ แหม นี่ห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเรามาวางโซฟากันเลยค่ะ โซฟาสีแดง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  ประมาณตรงนี้ โอเค ไม่ให้ขวางทางนะคะ ทีวี โอเค เดี๋ยว ไม่ใช่ เดี๋ยวสิ ใครเอ่ย มาอยู่นี่ได้ไง เดี๋ยว <laughs> ทีวีมาอยู่อะไรตรงนี้เราแม่ ไปตรงอ๋อ ผิดแล้ว เดี๋ยวนะ โอเค เฮ้ย มันต่ำไปไหม <laughs> ทีวีสามารถเปลี่ยนช่องได้ด้วยนะคะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเก็บลงไปอีกแล้วเนี่ย ไม่ชอบเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอแต่งตรงนี้นะคะ ให้เสร็จก่อนนะคะ สักครู่นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นห้องครัวค่ะ แต่ห้องครัวนะคะเรายังซื้อของนะไม่ครบเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าได้มาปะติดปะต่อยกันแล้วกันเนาะ ไปดึบไปดึบ <coughs> เดี๋ยวเราค่อยซื้อของนะคะ <coughs> เดี๋ยวนะ เสียงเป็นอะไร ถ้ามีเสียงรบกวนนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยนะคะ นี่เป็นรูปภาพนะ รูปภาพเก็บไปก่อน ลงไป อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ยังมันนกฮูก อันนี้อะไรอ่ะ นี่มันเก้าอี้ นั้นเราไปห้องของเราก่อนนะคะ เอ๊ะ จะเอาไว้ตรงห้อง โอ้ ตรงนี้ก็ได้ สักครู่นะคะ เอาตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวตรงนี้ดี โอเค เอาในห้องเรากันแล้วกัน เย้ มันกลับหัวกลับหาง โอเค อันนี้มันเก้าอี้ เดี๋ยวนะ ขอหาของแป๊บนึงนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็แต่งบ้านเสร็จแล้วนะ เรียบร้อยนะคะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะ นี่คือห้องของเรานะคะ แล้วก็ไปดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนะคะ ยังไม่ค่อยตกแต่งอะไรมากนะ และนี่ก็ห้องของเด็กๆน้อยนะคะ น่ารักมากๆเลย ว้าย อุ้มเด็กอยู่ด้วยอะ น่ารักมากๆเลย อู้ ว้าว บ้านก่อน เดี๋ยวเราออกไปซื้อของกันนะคะ เหนื่อยมาก เดี๋ยวก่อนออกจะไปซื้อของนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งรอบบ้านกันก่อนนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้ โอ้ มีสีหลายสีมากเลยค่ะ เอาตรงนี้เป็นสีเขียว ได้ไหม โอเค ทางประตูเข้าบ้านเป็นสีนี้ โอ้ย สวยสุดๆไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ออกกันไปเลย ออกไปกันเลย ว้าว เอ๊ะแต่ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วด้วย วันนี้นะคะก็ต้องเสียดายมากๆเลยอ่ะ เวลาหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ เจอกัน EP 2 ค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเจอกันนะคะ